ครับวันนี้มา
บริหารงานบุคคลนะครับ
ถ่ายบรรยากาศบนอบตครับ
มีกระเป๋าสตางค์ที่ทำหล่นหายเอาไว้
วันนี้นะครับก็ ไปดูนะครับ
ขอให้มารับคืนได้ที่
ครับถ่ายบรรยากาศบนอบตครับ
คุณครูปิยะนะครับที่ห้องบริหารงานบุคคลในช่วงนี้เลยนะครับ
ก็นะครับ ครับก็จะเป็น
เด็กหญิงธีรพัฒน์
บอลอบตครับ
เปิดทางนะครับปสองทับเจ็ด
ครับสัมภาษณ์ครับ
ได้คนหนึ่งนะครับ หน้าอาคารสองที่ผ่านมา
ก็ นะครับ
ติดต่อรับ
ครับนี่ครับ
เลยครับ
โอเคครับ
ขอขอบคุณครับ
โอเคครับ นี่ครับ ก็นะครับ ครับผม ก็จะเป็น บอลอบตครับ
น้องเต้น้องเต้สาวทำไมอะไรอย่าง
ยังครับ อ๋อก็ครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศนะครับ นี่ก็ เป็นบอลอบตครับ ก็ นะครับ นี่ครับ นะครับก็จะเป็น ถ่ายบรรยากาศเองครับ ก็ นะครับ นี่ครับก็จะเป็นบอลอบตครับ จะเป็น นะครับ ก็ ครับ นี่ครับก็ ถ่ายบรรยากาศครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นบอลอบตครับ ก็เป็น นะครับ อ่าสวัสดีครับ ก็ นะครับ นี่ครับ จะเป็นบอลอบตครับ ครับก็สัมภาษณ์ก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อบตไหนครับ
อบตเหล่าครับ
อ๋ออบตเหล่าทางไหนครับ
อ่าจากตำบลเหล่าครับ
อ๋อตำบลเหล่าครับ
ครับ
ครับผม นี่ครับอบตเหล่าครับ ก็ นะครับ ก็จะเป็น บอลอบตครับ ลง YouTube ครับ ครับถือกล่องครับ ครับก็ สวัสดีครับ ครับกำลังเตะบอลครับ เฮ้ยตึกรถครับ
ไม่งั้นดอกรถไทยเฮาดอกพูด
สวัสดีครับ เอาเปรมเห็นยังครับ เอาเปรมเห็นยังครับ
ไม่ยังไง
อันนี้รถผู้ใดครับ
ฮะ
รถผู้ใดครับ
ไอ้น้อง
อ๋อรถน้อง พรชวัฒน์ไปใส่ครับ
มันสัตว์ว่า
ไปเฮ็ดหยังครับ
เงินไป ขับรถดำบุ
อ๋อไปคันรถดำ อ๋อครับ นี่ครับก็เฮ้ย อันใดมันนี่ ครับ ก็นะครับ จะเป็นรถ กระบะนะครับของน้องครับ นะครับ จะเป็นของรถพยาบาลครับ จะเป็น นะครับ จะเป็นดูรถพยาบาลภายในครับ วันนี้เปิดไว้มันร้อนครับเพื่อ พอตั้มครับ สวัสดีครับ อันนี้เปิดไว้เองยังครับ
เปิดไว้
อ๋อ
ให้คนขึ้นออกขึ้นขึ้นลง
อ๋อ ขึ้นออกขึ้นลง รถใหม่มันเป็นไงครับ
หรือหรือจะสนใจขึ้นไปชมไหม
ชมครับ
ขึ้นไปชมได้เลย
ครับผม นี่ครับ ก็ นะครับ จะเป็นวันอะไรนะ อะไรนะ เฮ้ย อ่ะไปหาเพื่อนครับ นี่ครับ ก็ไปหาเพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปชมเราครับ จะเป็น อะไรครับ
ขายอะไรน่ะ
ลง YouTube ครับ
ฮะ
ลง YouTube ครับ
อ๋อ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปชมเราครับ ก็ จะไปชม ถ่ายบรรยากาศบน ตัวนี้ นะครับ ก็ จะไปชมแล้วครับ ก็ นะครับ เป็นภายใน ไปดูภายในก่อนครับ ครับ ก็จะเป็น ห้อง ตรงนี้จะเก็ตเชอร์ครับ จะเป็นกระเป๋ายาครับ นี่ครับ เป็นนะครับ จะเป็น นี่ก็ นะครับ อันนี้มีแอร์แล้วก็มีไฟเปิดตอนกลางคืนครับ นี่ก็ ครับ นี่ครับ ครับครับผม โอเคครับ นะครับ ก็จะเป็น นี่เป็นหัวครับ ตอนนี้จะเป็น เป็นรถเสียงหัวครับ ครับสำหรับนะครับ ก็เป็นรถพยาบาลเอาไว้ ส่งโรงพยาบาลโกสมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อติดตามภาพฝันนะครับ สวัสดีครับ